แป๊บนึง
ครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านจะมาจัดยาเกี่ยวกับโรคตับ นะครับ ตับอักเสบ นะ ช่วยฟื้นฟูตับนะครับ ตับเป็นอวัยวะภายในนะครับ เป็นอวัยวะใหญ่ที่ช่วยในการ สร้างน้ำดี ช่วยในการย่อยไขมัน นะครับ แล้วก็เป็นตัวเก็บพลังงานสะสมในร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับก็จะทำให้ระบบการย่อยภายในนะครับ มันสูญเสียไปหมดนะครับ โรคตับสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ก็คือ ในผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลียกว่าปกตินะครับ ง่วงเหงาหานอนอ่อนเพลียนะ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมีแรงนะครับ น้ำหนักตัวลดเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุนะ มีอาการเบื่ออาหารร่วมด้วยพวกนี้นะครับ บางคนก็มีอาการตัวเหลืองตาเหลือง หรือที่เรียกว่าเป็นดีซ่านร่วมด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นตำรับพื้นบ้านทางอีสานนะครับ ยาหลักเนาะ ยาหลักจะเป็นตัวยาทางภาคอีสานนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาคอื่นจะมีหรือเปล่านะ ตัวนี้เรียกว่าต้นหนามแท่งนะฮะ ต้นหนามแท่ง นะบางคนก็เรียกหนามกระแท่ง หนามยาวๆนะครับ นะอยู่เกิดตามโคก นะ ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ ผมจะใช้ตัวหนามแท่งแล้วก็ ตัวทรายเด่น ตัวนี้นะฮะทรายเด่นหรือกระเจียน นะครับ ตัวยามีไม่กี่ตัว นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ลูกใต้ใบนะครับลูกใต้ใบแล้วก็ หญ้าดอกขาว นะหญ้าดอกขาวหรือหมอน้อยนะครับ บางคนก็เรียกม่านพระอินทร์นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เด่นๆอย่าง กะเม็งนะครับ กะเม็งก็ถูกนำมาใช้ใน ตำรับยาแก้โรคตับนะครับ วันนี้ก็จัดง่ายๆนะครับ ผมก็จะใช้ตัวยาหลักนะตัวนี้เป็นยาต้มนะครับ จัดแบบยาต้ม ก็ประมาณ1กำมือนะฮะ หั่นเป็นยาต้ม ใช้น้ำแท่ง นะครับ เป็นยาหลัก นะ ยารองก็ใช้เป็น ตัวกระเจียนนะครับ ครับ พวกยาช่วยก็จะใช้เป็น ลูกใต้ใบ นะครับ ลูกใต้ใบยาดอกขาว เดี๋ยวส่วนของน้ำหนักยาต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูนะ อย่างละเล็กละน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของกะเม็งตากแห้งแล้วเนี่ย ใช้ทั้ง5นะครับ ถอนมาตากแห้ง นี่ก็ได้แล้วครับ ยาบำรุงตับนะยาฟื้นฟูตับแก้ตับอักเสบ ถ้ามีอาการตัวเหลืองหรือดีซ่านร่วมด้วยก็ใช้พวก ขมิ้นเครือนะครับมาช่วยด้วยนะครับขมิ้นเครือใช้รากยอก็ได้นะครับ แทรก แต่ตัวนี้จะแก้ตับอักเสบแก้โรคตับแข็งพวกนี้นะครับ เป็นยาต้มง่ายๆ ที่สามารถจัดกันได้เองนะครับตัวนี้ก็ต้มกับน้ำประมาณ 2-3 ลิตรนะครับต้มแค่พอเดือดนะครับแล้วกิน เช้ากลางวันเย็นนะครับหรืออย่างน้อย2มื้อนะครับก่อนอาหารเช้ากับเย็น แล้วก็ ทางหมอยาเขาจะเรียกว่าคลำอาหารนะครับการคลำอาหารก็คือ งดอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงหลักๆอย่างพวก อาหารที่มีไขมันสูงนะครับ นะพวกปลาไม่มีเกล็ดนะฮะอาหารหมักดองนะ อย่างเหล้าแอลกอฮอล์นี่ครับ นะฮะแล้วก็พวกนมต่างๆนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับมันนี้ก็ฝากไว้1ตำรับนะครับ ยาต้มแก้ตับอักเสบ นะครับใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็ถามมาใต้คลิปได้นะครับ ครับสวัสดีครับ